สวัสดีครับ จริงๆประเทศยูเครนแอดมินให้ความสนใจตั้งแต่มีการประท้วงโค่นรัฐบาลก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งแต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้สนใจมากนักเพราะมองว่ายูเครนเนี่ยต่อให้เป็นอย่างไรใครมามีอำนาจสถานะก็ไม่ต่างจากเดิมมากนักอารมณ์ก็เหมือนกับคาซัคสถานเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานทาจิกิสถานที่ไม่สามารถหลุดพ้นกงกรรมกงเกวียนอิทธิพลจากรัสเซียได้หนึ่งก็คือความสัมพันธ์แบบลึกสองศักยภาพทางเศรษฐกิจค่อนข้างอ่อนแอสามรูปแบบการปกครองในประเทศที่ไม่ต่างจากยุคโซเวียตมากนักไม่มีใครอยากไปยุ่งประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคาซัคสถานนะครับเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานทาจิกิสถานคีร์กิสถานอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานจอร์เจียยูเครนมันเหมือนกับแดนสนธยาอยู่ในซอกหลืบของอารยธรรมยูเครนนี่มีโอกาสดีกว่าทุกประเทศเพราะว่าอยู่ติดกับยุโรปมีโอกาสหลุดพ้นนี่มากกว่าส่วนเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานทาจิกิสถานคีร์กิสถานคาซัคสถานนะครับแทบจะหมดโอกาสไปแล้วเพราะว่าภูมิศาสตร์นี่มันไม่เอื้อหันไปทางไหนก็พอกันนะครับทั้งอิหร่านอัฟกานิสถานจีนแล้วก็มองโกเลียส่วนยูเครนนี่มีแรงบันดาลใจในการหลุดพ้นที่อยู่ใกล้ๆอย่างโปแลนด์โรมาเนียอันนี้เป็นไอดอลต้องสู้ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนะครับ แต่ข้อจำกัดในการต่อสู้ของยูเครนก็มีเช่นกันปัญหาใหญ่นอกจากอาวุธแล้วก็คือการเมืองภายในโดยเฉพาะเมืองท่าทางใต้ที่มีความใกล้ชิดกับรัสเซียซึ่งก็เป็นมานานแล้วนะครับเราจะเห็นได้จากรัสเซียเนี่ยเข้ามาในเมืองเคอร์ซอนแบบง่ายๆบางเมืองรัสเซียแต่งตั้งผู้ว่าการเมืองใหม่ซะเลยอันนี้พูดกันตามความจริงยูเครนไม่ได้สู้กับรัสเซียทุกคนซึ่งหลายฝ่ายก็รู้นะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยสงวนท่าทีตอนนี้เมืองท่าที่ยังสู้อยู่ก็คือโอเดสซาที่รอปะทะกับมารีอูปอที่ปะทะกันอย่างหนัก มารีอูปอเป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วก็มีความชาตินิยมยูเครนนี่สูงมากเลยสู้หนักท่ามกลางวงล้อมของรัสเซียก็ว่าได้แม้ว่ารัสเซียจะประกาศว่าสามารถยึดมารีอูปอได้แต่ก็มีทหารบางส่วนนี่สู้อยู่รัสเซียยังยึดไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับรัสเซียเริ่มโจมตีมารีอูปอมาตั้งแต่วันที่สองมีนาคมอย่างหนักโจมตีโรงพยาบาลเด็กโจมตีโรงละครที่เป็นศูนย์หลบภัยทำให้มีเด็กนี่เสียชีวิตมากมายก็เกิดขึ้นที่มารีอูปอนี่แหละครับสิ่งที่ทำให้รัสเซียยังยึดไม่ได้ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าอาซอฟสตาลเป็นโรงงานเหล็กขนาดใหญ่คาดว่ามีกำลังอยู่ราว สองพันห้าร้อย นายความยากในการยึดก็คือโรงงานเนี่ยมีพื้นที่มากถึง สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรมีเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินนี่หลายชั้นรัสเซียก็ไม่กล้าผีผามบุกเข้าไป ทางด้านรัฐบาลของยูเครนก็ประกาศสู้ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนที่รัสเซียเนี่ยยึดแหลมไครเมียไป ก็มายึดเมืองมารีอูปอลนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่ากองทัพยูเครนสามารถยึดคืนมารีอูปอลได้ในคราวนั้น มาคราวนี้ยูเครนจะส่งกำลังไปช่วยไหม อาวุธที่ยูเครนกำลังจะได้รับส่วนหนึ่งก็พิจารณามาจากสนามรบในมารีอูปอล มันมีข่าวมามากมายครับว่าทางตะวันตกเนี่ยจะส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปช่วย เพราะว่ามารีอูปอลมีอาสาสมัครต่างชาตินี่อยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าการจะส่งเข้าไปแบบตรงๆก็คงทำได้ยาก ถ้ามีก็คงเป็นการแฝงตัวเข้าไป แล้วก็จะเป็นการช่วยฝ่าวงล้อมออกมานี่มากกว่า มากกว่าที่จะไปปะทะแตกหักกับรัสเซียในตอนนี้นะครับ พอถึงแม้ว่ารัสเซียจะยึดมารีอูปอลได้ก็ทำอะไรนี่ไม่ได้ และถ้าสงครามนี้ยืดเยื้อออกไป โอกาสที่ยูเครนจะยึดคืนได้ก็มี แล้วก็เคยทำได้มาแล้ว แค่รอจังหวะแล้วก็เวลา ตราบใดที่ยูเครนนี่ยังสู้อยู่นะครับ มีคนวิเคราะห์ว่าสงครามยูเครนเนี่ยจะยืดเยื้อมากกว่า หก เดือน ต่างคนต่างมีเวลาในการปรับทัพ มันมีจุดเปลี่ยนมากมายเนี่ยแหละครับ ในระหว่างนี้หมีขาวก็ขนร่วงผอมโซนี่ไปเรื่อย ยูเครนได้รับการช่วยเหลือนี่มากขึ้น งานนี้ก็เจ็บทุกกรณีสลับหมีขาวรัสเซียผู้บุกรุก